กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้รวมสาระ Channel มีข่าวสารดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับข่าวดีครับจ้างงานผู้สูงอายุอนุมัติแล้วครับพี่น้องครับมาฟังรายละเอียดกันเลยครับก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับกรมการจัดหางานจัดโครงการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุที่เหมาะสมกับวัยและประสบการณ์ประกอบด้วย4กิจกรรมคือ 1กิจกรรมที่ 1 ก็คืออำเภอ1ภูมิปัญญาภายใต้แนวคิดผู้สูงอายุทรงคุณค่าสร้างภูมิปัญญาเพื่อไทยนิยมยั่งยืนครับโดยจ้างงานผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปครับที่มีความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสาขาต่างๆมาเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในคนในชุมชนครับจำนวน 104 คนครับอันนี้ก็คือว่ากิจกรรมที่ 1 ครับสำหรับกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมเพิ่มโอกาสสร้างงานสร้างความมั่นคงแก่ผู้สูงอายุเพื่อส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุในสถานประกอบการโดยตั้งเป้ามีผู้สูงอายุมาใช้บริการจัดหางานจำนวน 965 คนและผู้สูงอายุที่มาใช้บริการมีงานทำไม่น้อยกว่าร้อยละ 50% ครับแล้วก็กิจกรรมที่ 3 ครับกิจกรรมส่งเสริมสร้างโอกาสมีงานทำให้ผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบรรจุงานครับโดยจ้างผู้สูงอายุอายุที่ 60 ปีขึ้นไปครับจำนวน 20 คนทำงานในศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 10 สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการครับแล้วก็จังหวัดปทุมธานีนครปฐมสระบุรีชลบุรีระยองประจวบคีรีขันธ์เชียงใหม่ ลำพูนพิษณุโลกนครราชสีมาอุบลราชธานีขอนแก่นสกลนครอุดรธานีนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและสงขลาครับส่วนกิจกรรมที่ 4 ก็คือกิจกรรมสำรวจข้อมูลผู้สูงอายุที่ต้องประกอบอาชีพหรือทำงานเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการส่งเสริมประกอบอาชีพที่ตรงตามความต้องการครับโดยตั้งเป้าหมายสำรวจผู้สูงอายุจำนวน 13,500 คนครับพี่น้องครับปัจจุบันกรมการจัดหางานได้จัดหางานตำแหน่งงานว่างรับรองรองรับผู้สูงอายุ 1,466 อัตราครับมีผู้สูงอายุมาใช้บริการแล้วประมาณ 924 คนครับได้รับบรรจุงานแล้วจำนวน 732 คนครับเป็นแรงงานด้านการผลิตมากที่สุดครับพนักงานดูแลความปลอดภัยรองลงมาก็คือแม่บ้านและก็พนักงานบริการลูกค้าเสมียนพนักงานทั่วไปตามลำดับครับข้อมูลณเดือนมิถุนายน 2563 นะครับพี่น้องครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจผู้สูงอายุที่สนใจติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดครับแล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สายด่วนกระทรวงแรงงานโทรได้ที่เบอร์ 1506 ครับแล้วก็กด 2 ครับพี่น้องครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่อยากสมัครงานสำหรับผู้สูงอายุนะครับพี่น้องครับแล้วก็ขอขอบคุณที่มาจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ครับผมได้ข้อมูลมาแชร์ครับเป็นข่าวจริงนะครับพี่น้องครับชัวร์ชัวร์ครับพี่น้องครับข่าวจริงครับและสุดท้ายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รวมสาระ Channel หาข่าวสารดีๆมาฝากมาแชร์พี่น้องประชาชนด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ